ลงจู แต่ combo สามจูลงมันมากนะถ้าใช้
เชียง เชียงเลียง
Beam Spear
เชียงเลียง อ้าวเลิกแล้วเหรอ
<laughs> เลิกแล้ว
เอ่อเตียวหุย
หรือจะหรือจะเปลี่ยนไงจะลองเล่นไหมจะมาเล่นไอ้นี่ไหม
จูจูลงเอาเนี้ยเอาไอ้นี่แหละ
อยากลองใช้พัดไหมพัดในตำนานอ่ะ
พัดในน้ำ
เวลาเวลาเออเวลาร้อนอ่ะ
พัดในน้ำตาล
เวลาร้อนๆอ่ะก็ใช้พัดได้ แน่นอน กุนซือผู้นำทัพ ผู้วางแผนของทัพไอเนี่ยอย่างอย่างของเบ้งต้องใช้อะไรแน่นอนคอสไป คอสไปอย่างแน่นอนอ่ะ Quick Learner Soul Spring Rage Spring อ่ะ Steely Heart หัวใจเป็นหัวใจถูกขโมย ป่ะ Burning Spirit อะไรอ๋อคนเนี้ยนะ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้นี่เราสมัครไว้หลายที่ไง
เออ เนมจ้า
น้ำน้ำ
เอาละ แหนมมือ
แหนม
เนี่ยเนี่ย Beam Spear Beam Spear นี่
พี่เลย
combo ที่สามคือสุดยอดแล้วเอาประจำตัวมันนะ combo แม่งบิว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 มาก เซ็ตไม่ดีแล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วฉันไม่ดีแล้ว
นั่นคือสิ่งที่ดีแล้ว
I am the warrior to the rich.
I am the winner and I will the fucking loser.
I will fuck loser the loser
The the winner fuck the loser ทำไมพี่แวนจะต้องทำอะไรกันวะ
มาก้า
เพื่อนก็โคตรเป็นตำนานเฮ้ยจำไว้โอมนะจุดเริ่มต้นมีโอมนะ <laughs> รีบรีบชิบหาย
ทำไมไม่เขามาเขาไม่เราเล่นริวเบย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดตัวอ๋อมีจริงมีจริงมีจริงไม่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 มุกไม่มุกไม่มุก เฮ้ยมีจริงเหรอมีจริง
มาเราไปดูกันดีกว่ามา
โอเคมีมีอะไร
ภารกิจนี้อะไร
escape แน่นอนดูไปจากข้างล่างก็รู้เห็นปะ
ลองเลย
เร็วเบ escape point อ่ะ
ริวเบย์เลสเอสเคพอยต์ ริวเบย์เจเฟเจเชียน
เร็วเสียงเฟ
defeated or present
อ๋อชาวบ้านก็ห้ามตายนี่ไง
present ไอคิวไอ้เชี่ย
มี peasant สี่คนน่ะ
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยถ้ามันแยกแยกกันไปนะกูตายเลยนะ
หัวหน้าชาวบ้าน นี่ไงนี่ไงมันเป็นชาวบ้านมันเป็นชาวบ้านลูกคืออะไรจากชาวบ้านลูกคือ
ไม่ต้องเดี๋ยวอะไร แยก นี่แน่ดูอย่างนี้เนี่ย
นะ
ไม่ฟังเนี่ย
ไม่ฟังไอ้พวกเราเนี่ย
ไม่ฟังเราไงใช่ไง
แสดงว่าสั่งเป็นต่อให้เป็นหัวหน้าใหญ่แค่ไหนก็สั่งมันไม่ได้อะ มันไม่ฟัง มาร้อนไหมร้อนไหมพัดให้พัดให้ เฮ้ยเราต้องข้ามข้าม
โอ้โหมันสะใจชิบหาย
ใช่ไหมสามมาใส่ใจมากกดสามแล้วสามได้แล้วไปเรื่อยๆเลย เนี่ยยาวๆยาวๆแม่งมันจริง
เอ้ย ซุนยู
เข้าใจยังว่าที่ที่บอกว่าเนี่ย ถ้าใช้ถ้าใช้ตัวละครใช้ของของมันเองอ่ะมันจะสุดยอดขนาดไหน ไปยังไงไปยังไง ไปขอเก็บขวานสักอันก่อนโอเค
เอ้ย
ลากไปยาวๆนี่แหละพลังของ
เอ้ย
Beam Spear ถ้าอยู่กับจูลง แจมนิดนึงปงขึ้นปืน
เหมือนไม่เอาไม่เอาไม่ขาไม่เอาไม่เอา
<laughs> โอ้ยโดนโดนไอ้วงวงสกิดสองทีแล้ว
เออ
เออพัดมันเสียตรงที่มันตีช้าเนี่ยแหละ แต่มันยิงไกลไง
แอคเซนไฟ ไอเชี่ยไปไหนแล้วมั่วทางแล้ว
Excellent Fight ครับ ทางนี้แหละไม่ถึงแล้วเนี่ย
อ๋อเสือดีกว่า
ข้ามสะพานแล้ว เฮ้ยแต่แต่เหมือนต้องรอคนคนคนนู้นเลยมั้งน่ะ ที่อยู่กับอีสี่เหลี่ยมอีกจุดหนึ่งอะ ไปรับมันเหรอหรือยังไงอะ ไปนำทางเหรอ
โหมันลูกกระจอกบานเลย
ช่างหัวมันถ้าไม่ตายเกมแล้วไอ้พวกนี้ก็ไม่มีความหมายแล้ว เป็นเป็นสิ่งที่มีไว้ให้เราฟาร์มทำไม่ตายเฉย อ๋อป้อมหลักโดนบุกโอม
เออ
เขาชุนบุกป้อมหลักแล้วเนี่ย
ไปไปหามาเลยไปหามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปไกลพอดี
จัดการอยู่จัดการอยู่
หาไปหามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กับยังยงไงไอ้เชี่ยยูนิคอมพิวเตอร์
เราปี เราปีโดนอัดอยู่เลย
โดนอัดตัวดำอยู่นะ
โอ้มันขัดจังเลยต้องใช้คอสไปแล้ว
ข้ามไม่ตายคืออะไรอ่ะ
พุ่งอ่ะ
โอ้โหแม่งโหดแต่แต่
ต้องบอกว่าต้องต้องนับตั้งแต่ภาคภาคหนึ่งยันภาคประมาณภาคหกอ่ะจูลงมันเป็นพระเอกทุกภาคนะ จนบทหลังๆเขาเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่านั่นแหละลูบูจะโดนอวยมากกว่า ภาคนี้ก็เลยจัดเนื้อเรื่องลูบูเดี่ยวๆมาให้
เอ้ย
ว่า I will join you
โอ้โหแม่งผัดผัดรัวๆแม่งสะใจเดียวจุลง ฮึบปุ๊บตาม
โอเคข้ามสะพานได้แล้วข้ามสะพานได้แล้ว
เดี๋ยวไปทุกคนโอเคกำลังมันกำลังมัน โทษทีโทษทีมันไปหน่อย
เออหมายหมายหมายถึงถ้าถ้าเกิดจะเล่นอะไรก็นั่นแหละพยายามหาเจ้าของอาวุธอะ combo มันจะดี มันเหมือนเป็น combo ต่อเฉพาะตัวอยู่คนหนึ่งอะ ทางซ้ายหรือทางขวา
เสียงเรียง
ฉางอันบริดสะพานฉางอันเหรอ Come on babe ข้ามมาเด้เราอะไร ไม่ยืน stand อะไรกันตรงนี้อ่ะยืนด้วยคนนะ เรามาคุยกันเถอะ
เพื่อจะมา advancing โอ้โห
โคตรเยอะ
เปลี่ยนเป้าหมายแล้วว่ะคิดว่านะ
The Gang ไง
ลองดูเป้าหมายดิลอง
ฮะ
เหมือนเดิมปะภารกิจเหมือนเดิมปะ
Escape Point ยังอยู่เออ
โอเคเก็บไว้อยู่
ถ้าข้างล่างยังอยู่ยังยังเป็นไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่างนั้นอยู่มันก็น่าจะยังอยู่
ไปดิเฮ้ย
จนไป Escape Point หายค่อยว่ากันแต่มันมันไม่ไปวะ รออะไรเนี่ย
เอาอ้างอิงประวัติศาสตร์จริงเวลาถ้าเกิดว่าโดนพวกเดียวกันนี่เกือบคือก็โดนด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
จริง สมมตินะ ฟันโดนพวกเดียวกันนี่คือตายหาด้วย
หมดแล้ว
<laughs> มันมันเป็นไงวะใส่เล็กทีก็ต้องคือหนีอย่างเดียวอ่ะใครใส่ห้ามตายต้องหนีอย่างเดียวอ่ะ ไปยังไปยังไปแล้วต้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เล่าไปอยู่เนาะเขาข้ามไปแล้วเหรอ
ตอนนี้พี่ไห
ทำไม่ตาย <laughs> ไม่ต้องใช้
รีบไปจะมีเอามาให้ฉันเลยเชาเชา เพื่ออะไรอ่ะ
อยากได้ใบไม้ไง
อ๋อริวเบย์อยู่นี่ มึงไม่ไปทางขวาวะขวาเอ้ยไปไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้มันไอ้นี่ทางตัน
ริวเบย์ ไปดิ
เขากำลังยืนคิด strategy อยู่วะ อ๋อรอชาวบ้านปะ เข้ามาถึงแล้วเนี่ยหรือมันตามไหนวะมันตามใครปะ ไม่ได้ตามนี่ด้วย โอมก็ไม่ได้ตาม ต้องต้องรอมันปะ ผมต้องกลับมารับมันไหม ไม่เหรอ
มิซู unit in trouble
เอ้ยเดี๋ยวนะข้างบนเหมือนมีใครจุดสีเขียวย้ายอยู่นู้นนะ ไปสักคนไหมล่ะ
ไปเลยไป
อ่านี่ไปนะ
กลับเลยกลับเลย ฟันหัวริวเบย์
เพราะข้างล่างไม่มีใครให้ตบเลยอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะเกิดอ่ะมันมีแน่ๆแหละมันต้องเกิดแน่ๆแหละข้างล่างอ่ะ แค่ไม่รู้มันจะเกิดตอนไหนแค่นั้น สะพานฉางอัน
ต้องกลับต้องต้องกลับไปร่วมไหม
โอ้นี่ไง ฮะ พอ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 พวกนั้นออกไปปุ๊บแม่งมีศัตรูบุกมาทันทีเลย เออ ยิงไม่ทัน ไอ้ยิงไอ้ยี ปืดปืดเออ ปืดหนึ่งปืดสอง ฮะ เอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ค้างก่อนสักครู่ ภารกิจมาแล้วใส่เสื้อใส่กางเกงซื้อของ
ไปไหน
ต้องคันละนะ
ไปไหน
แม่กินข้าว
ฮะ
ขัดขัดมา
อ้าว
เป็นไงวะ
เออแม่ง
อ่าแย่
โอเคก็ดีเมื่อกี้ไปซื้อเสบียงมาตุนไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ดึกแล้วก็แล้วก็จะหิว
เดี๋ยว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 เคอร์ฟิวนะฮะ
นะฮะ
one two three action
เดี๋ยวโดนคือฟิล เดินมาเดินมาก็โดนซิ่วอีกใช่ไหม ทำไมมาโอเค ตามไอ้เหี้ยตามแบบ
แต่ไม่คิดว่าออกไปแป๊บเดียวแล้วมันเหงื่อออกใช่ไหมเฮ้ยนี่ยิงได้สามครั้งเลยเหรอเพิ่งเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้า ปืนปืน อ๋อ เออยิงสามครั้งจริงแต่เรามองไม่เห็นเองแหละ Yeah triple คาเมฮาเมฮาไง เออจูลงอาจจะเวลถึงก็ได้นะโอมลองลองกด R แล้วทำถ้าตายธรรมดาคือท่าพุ่งจำได้ใช่ไหม
ใช่
ถ้ากด R ใช่อ่ะ นี่ว่าจะลองเหมือนกัน
อ่า
ตอนนี้ทำให้ตาย drop เต็มเลยเนี่ย อ๋อเวลยังไม่ถึงว่ะ
จุดจุดลงหน้ายังไม่ถึง
<laughs> เดี๋ยวทำให้ตายเยอะใช้เล่นได้เต็มที่
เฮ้ยล่างล่างว่าแล้วว่าแล้วตอง
เกิดแล้วเกิดแล้วเอาไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ว่าแล้วว่าแล้ว
ข้างบนนี่คุมให้ ตรงสะพานมีไอ้นี่อยู่ตัวนึงใช่ไหม ชาโฮเอ็นนะ ไป สายฟ้าอัศนีบาท
จูลง
ถ้าไม่ตายดอกเยอะใช้ได้เรื่อยๆเลย โอ้ยอย่าดิ
เฮ้ยยมมันบัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเมื่อกี้มันพูดอะไรนะ
อะไรคอเดอะทันเดอร์
อะไรวะเรื่องมันบังได้ยิน
<laughs> รีเดียเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ชายผู้โผล่ทุกด่าน ชายผู้มีบทบาทโดดเด่น โอ้ยเลือดเหลืองจนได้ นี่ไงคอเดอะทันเดอร์ใส่แม่งเลย โอ้ยไม่ตลกนะ ขอขอขอลัดสักทีโอเค โอ้ยชนะทุกคนแต่แพ้ทางไอ้เช่าห้องอ่ะ อ๋อมีทางไม่ตายเลย ฝ่ายเช่าห้องแตก
ขึ้นไม่ได้วะต้อง
อีกสักทีหนึ่งฝ่ายฟ้าฟาดอัศนีบาทถล่มปัตตภี ลิเดียนอีกแล้วจาน เฮ้ยจำได้ว่าจุดเริ่มต้นมีมีโอ่งใช่ป่ะ
อืม
กลับก่อนอยู่ใกล้แค่นี้เอง โดนลิเดียนไล่ตามตัวอยู่ ทรงผมซุปเปอร์ไซย่าลิเดียนน่ะ
โอเคตรงนี้ขึ้นได้ดีกว่า
อย่านะ สไปเดอร์แมนสไปเดอร์ลง จุดลง
เราจะลง
โอเคสำหรับเอาก็เอาวะมาลิเดียนเดี๋ยวเราบวกละ สามสี่ห้า ยิงหนึ่งยิงสอง นี่ไงล่ะ ไม่ให้เข้าใกล้ด้วยซ้ำ เฮ้ยไปเปลี่ยนอาวุธทำไมวะ ปลายพัดพัดพัดกลัวพวกนี้มันร้อนอยู่เดี๋ยวพวกนี้มันจะร้อนกันพัดให้มันกัน
<laughs> แม่งพัดทีปิวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า ยิงหนึ่งยิงสองยิงสามโอเค อ้าวพัดอีกรอบนึงร้อนกันเหรอ ไอ้พวกที่เข้ามาแสดงว่าร้อนเนี่ย อ๋อท่าตันท่าตัน ท่าตัน นี่ไงท่าตัน พัดอีกรอบ
กองทัพขึ้นย้ายแล้ว ดีเดียนเนี่ย
ยิงหนึ่งยิงสองยิงสามไม่เข้า โอ้ถึกจริง ยิง ยิงยิง ทำอะไรทำอะไร ไปพัดไปเรื่อยๆพัดจนกว่ามันจะตาย เอาให้หนาวตาย โอเคต้องลงไปช่วยแล้วข้างบนเคลียร์ละ Excellent job เหรอ Hand hand job คือใช้มือใช่ป่ะโอม
อืม
blow job คือใช้ปากอะ Excellent job ใช่ไหม <laughs> ยงได้ยังไงวะ
ไม่กันเป็นหุ่นเลย ไอ้ใครนะที่ที่ว่าใช้ใช้ดาบฟันแล้วมันสโลว์อะตอง
ฮะ สโลนะอ๋อไอจิวไทยอะดาบไอดาบ อี ไอ อะนะ
เออดาบใหญ่
เฮ้ยแต่น้ำน้ำแข็งสูงกว่านั้นอีก โอ้ยแพ้ทางหมดเลยว่ะ สายฟ้า
อ่ะแอปอะ
เปลี่ยนอาวุธใส่ โอ้แต่ไม่ชนะทางใครสักคนคนนี้
ริวเบย์
โคตรแย่ ฟาดลงไปสายฟ้าเนี่ย
ไอ้ใครปรากฏกาย เดี๋ยวอ๋อข้างบนดีกว่าเขาเฮียงบน โอ้ยหิน โอ้ย
โอ้ยโดนสะกิด ซาลาเปาซาลาเปา หมุนไปเลยลูกเอ๋ย เฮ้ยโอ้โดนโดนทิ่มหน้า Call the Thunder ไม้คอเดอะทันเดอร์ใส่ลงไป เปลี่ยนอาวุธใส่หน้าเบ้
ดูเว้ยดูเว้ย
ใช้ทำให้ตายได้เปลืองมากๆ ทำให้ตายเต็มแล้ว
เดี๋ยวใครอะตาเรือเบล
ฮะ ผมตามไปเลยนี่เฝ้าสะพานอยู่
โอเคโอเคโอเค เรือเบลแม่งนำแหลก เช้าเช้าชู
ลองเจอร์นี่
ลองเจอ
ลองเจอร์นี่ไงภาษาไทยอะ
ลองเจอนี่ อ๋อคือว่าลองเจอนี่หน่อยตอนนี้
เออประมาณนั้นภาษาไทยเนี่ยแหละ
ลองเจอนี่
โอ้ ช่างเยอะจริงๆ
ช่างเยอะดีนะจะได้เสร็จไวหน่อยช่างช่างเยอะ
เฮ้ยแต่ถ้าเขาไม่ทำงานไม่ประสานกันลำบากอะอย่างช่างตัดผมอะ ลองลองนึกสภาพช่างตัดผมสองคนตัดหัวเราพร้อมกันดิ
<laughs> เชี่ยวเลย
ทรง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 ผมครึ่งซ้ายกับครึ่งขวามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะเว้ย <laughs> การทำงานประสานกันนะ เหลือแค่พี่อ้วนนี่แหละจะฆ่ามันยังไงดี ตายอัศนีบาดแมนไปซะ เฮ้ยชางยีมา โอ้ยอย่าเพิ่งขอใส่เสื้อสองตัวก่อน
เดี๋ยวก็เป็นคนพลาดน้อยชิ้น
ไม่ใช่แค่ใส่แค่ตัวเดียวแต่ใส่ทั้งสองตัว ขวานผ่าซาก แม่งดบ
อ๋อยังไม่เขาผมกดอะตรงเนี้ยแม่งเอ้ย
ดรอปแต่เสื้อกับขวานอะนะ
แชงเบย
เออเอาแกผู้ผู้ผู้อาจจะใช้เดี๋ยวอาตกมา
อ๋อไม่ไม่ครับตั้งใจตกอยู่แล้วใครอีกวะ
เหมือนหงายเงือบวะ อันนี้ไงเตียวเลี้ยวไง เอามาขวางทางโอมเหรอ
ใคร
มันไม่ลงตรงนี้มันลงตรงนั้นแหละ
ไม่ใช่ใช่ตรงนี้เหรอไม่ใช่ตรงนี้จะบ้าเหรอ
เอามันผูกไปตรงไหนวะน่ะ ไม่เป็นไรอัศนีบาทพร้อมลงทันเจ้า แบง แค่สามตัวพอมันควรจะเล็กเนาะ ปลายอ้วนแตก
Empty Sunner
ไปปั่นเข้าไป
มึงไถ
พอได้ได้ได้สตอมรัสสักครั้งแล้วมันโคตรสะใจ เออนี่นี่นี่เราเจอคนในตำนานเราหานเห่าอ่ะ ทั้งหานแล้วก็เห่า เป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริง ไปโดนปั่นจนตายแล้วเธอหานเห่าเอ้ย เอ้ยมาอีกแล้วเหรอ ใครนักหนาขยันมาจังกลายเป็นคนเฝ้าสะพานแล้วตอนเนี้ย นี่สู้สู้อยู่ตรงเนี้ยคิวคิวบอสมันไม่รู้กี่ตัวเลย แหลกไปซะอัตนีบาท ยิงยิงยิงเข้าไป เฮ้ยเก็บเสื้อก่อน มีเสื้อเยอะรู้สึกสบายใจ อัศนีบาทวนเข้าไปอีกที อ่ะ
เรียบร้อย
รอดรอดจะไหมไม่ได้แพ้ <laughs> นึกว่าแพ้
ใช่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  พาริเวนหนีก่อนไหม
ดูแม่กลายคนเฝ้าสะพานมาตบใครมาก็ตบลิเดียนตบยูจินตบนู่นตบนี่ตบชางฮีตบพี่อ้วนเข้าไปด้วย
โห จะคุย
อ่ะ
ยังไง
จะคุย เออขงเบ้งผู้เฝ้าสะพานเลยวะ
โอเค จบไปกับหนึ่ง mission
เอ้ยแต่ครั้งนี้โคตรไวอะไอ้รอบที่แล้วสามสิบเก้าสามสิบกว่านาที
เฮ้ยอย่าดีไวนะสิบเก้านาทีเนี่ย
รอบนี้ไม่ถึงยี่สิบอะจบโคตรเร็วอะ
โอเคไปจบจบจบเดี๋ยวต่อมาเลยแล้วกันเนาะอัดต่อเลยยาวๆแน่นอนดึกอยู่แล้ว
อ๋อเออ